แบบนี้ไม่เคยเห็น ไม่เคยกินมาก่อนเลย
ใช่ เพราะเราอะไม่มีสตางค์ซื้อ เนี่ยคงแพงมากสินะ
อย่าไปสนใจเลยว่าแพงหรือไม่แพง แบ่งกันกินนะ ถ้าไม่พอ ฉันจะไปเอามาให้อีก ที่บ้านนะยังมีอีก
ยิ้มหวานหน่อยดิ
อ
เยอะ
อืร่อยไหมคะ
มดีดี
อืม
เอามาอีกก็ดีนะ
อืม
อืม อืม
อืมอืม
อร่อยจริงๆด้วย
ใช่
อร่อยจริง
อืม อร่อย
เป็นคนธรรมดาเนาะ
แตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุข
กินข้อกระดูกเนาะ
ที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างเอร็ดอร่อย
เนาะกิโลสิบแปดบาทเนาะ
และแตงโมก็ขอตัวกลับ
ฉันกลับบ้านก่อนนะ
อืม
จะเอาอีกไหม จะเอามาให้อีก
อืม โอ้ย
อืมเด็กๆ
โอ้ย
อืม
บ้านๆอย่างเงี้ยนะ
พอแล้วล่ะ
เป็นไง
แค่นี้ก็ขอบใจมากแล้ว ที่เธอเอาขนมอร่อยๆมาให้เรากิน
ๆ แล้วเธออะชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อแตงโม
อ๋อ ฉันน่ะชื่อจุก และนี่ก็ชื่อเปีย
อืม เธอมีน้ำใจกับพวกเรา ขอให้เราตอบแทนเธอบ้างสิ
ไม่ต้องหรอก ฉันไปละ
เอาไว้กินตอนโตนะ กินได้ไหมลูกอ่ะกัดฟันกัดเลยเอาฟันกัดเลยเออนั่นแหละ The best เลยอืม สุดๆไหมสุดๆไหม